สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสาน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสานวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทย ขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง พายุไต้ฝุ่น เอวิเนีย ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ฝนฟ้าอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมินครราชสีมาอำนาจเจริญอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา เซลเซียส ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ